แตกต่างยังไง รู้เอาไว้จะได้ไม่โดนหลอกนะคะ ความแตกต่างระหว่างเพชรโมอีสกับเพชร lab grown diamond ค่ะ ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะคะ แต่ว่าเวลามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาจะมีความใกล้เคียงแล้วก็เหมือนกันมากๆ ข้อแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเพชรโมอีสไม่ใช่เพชรแท้นะคะ เป็นแร่ซิลิคอนคาร์ไบด์ส่วนเพชร lab grown diamond เนี่ยเรียกว่าเป็นเพชรแท้ก็ได้ แต่เป็นเพชรแท้ที่เกิดจากในห้องแลบค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือเรื่องของคุณภาพ เพชรโมอีสเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจะไม่ได้เป็นเหมือนเพชรแท้ ดังนั้นคุณภาพก็คือเขาจะมีความแข็งอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของเพชรแท้ค่ะ ส่วนเพชร lab grown diamond เนี่ยจะมี optical physical คุณสมบัติทุกอย่างเหมือนเพชรแท้เลยเปรียบเทียบคล้ายๆเด็กหลอดแก้วนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่ สาม เรื่องของราคานั่นเองค่ะ ราคาเพชรโมอีสเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่เม็ดละหลักพันนะคะ แต่ว่าก็ให้ความสวยนะคะ ใกล้เคียงกับเพชรแท้มากๆ และความแข็งเช่นเดียวกัน พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วคนก็เลยอยากจะรู้ว่าเอาแล้วอย่างนี้เราควรจะเลือกแบบไหน เลือกร้านที่ไว้ใจได้ เพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันมากๆ เราก็เลือกในเรื่องของ budget และการใช้งานค่ะสำหรับใครที่ชอบเพชรโมอีสหรือเพชรแลบนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกเค้กหน่อยละกันนะคะ